สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางชยาภูมาศขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและบทต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์เลี้ยงบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปณินิพุตโตคุณิหิทรามาโนธานีปารมิหิจทิสติยวะชวังหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังคโตพุเทมิรัตนะตยังธรรมังจารามิสนทินาบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาเจเลสวตาคันธตุเทวตาสัทธมังวิราชันสัสุนันตุตโมกทังสักเคกาเมจรูเปสิริสิขารัตเตจตาลิเควิมาเนทิเปเลเทเจคาเมตโลนาคาเนเคหวัตุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยขะคันธพนาคาติทัตตาสันติเกยามุลิวลวัจนังสารวเมสุนันตุนัมสสมนกโลยัมทันตานัมสสมนกโลยัมทันตานัมสสมนกโลยัมทันตา บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสารนังอายังพุทโธเมสารนังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะสริเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอายังธัมโมเมสารนังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะสริเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอายังสังโฆเมสารนังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะสริเมโหตุสัพพทาบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนปุตตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนปุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนปุตตะวิ <coughs> สุวิสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสัมโมสลิตาวะถุวิเสสภูตังอัญโยญายุตตะคุณโยคาวะสปปาวตังอสมิตะยามหิปิตเทวายถาตติทันเทเอกังวินาต ตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสถังวิญญูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลัพพนียังเกสันจิสุทโธวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสัมสมุปปัสสตังมนสิสุทธปัสสาทาฐานังปุญญติกานะมันมะสะมุตตะ มะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสารนังคตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปานิสยทังสัมมากิเลสมาละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุละเล กุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมานิยเมวาตัสมาหิตังติระตานังสารนังคตัมหะรตินทิวังชนะเนสุนัมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปะสันนาจิตตาตถานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิตวัติโหนตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปมานะภูโตโลกุตตราภิสมะโยนิยโตสุโพชังตโสปานิส ยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปะ สาธกาโล นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปะกโทสัมมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตปัลลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังสีสานามามีโลกัสสานาทันจาวินายะกันจะตเตสาเตเชียสิทธิโหตุสัมพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมะคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะชาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามีสโมหปะทาลังอุปสันตถาหังตเตสาเตเชียสิทธิโหตุสัมพันตรายาจวินาสเมตุตธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะชะ กิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิทิงตันเตสาเตเชยสิทธิโหนตุสัมพันธรายาจวินาสเมนโตบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิฐานนโมมหาสังฆสาปีวิสุทธาสีละทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัทสะรัตนตยสะสาธุกังนโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตายสเปนโม กาลปะภาเวนาวิคันชตุอุปัทวานโมกาลานุภาเวนาสุวัตถิโหนตุสัพพทานโมกาลัสสะเตเชนาวิทิมหิโหมีเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตโทสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนาปจิสันติงปจามเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวาลหันเตหิทัสสหิจาโลกัตโตหิเทวตาเยพุเจนะสันติปติตาโหนติภวันตังทัสสนายาภิกขุสังฆจา อัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตะทะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติมจามเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวาอาหันเตหิทัสสหิจาโลกัตโตหิเทวตายุพุเจนะสันติปติตาโหติภวันตังทัสสนายาภิกขุสังฆจายันนุนามยปิเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยามาอุปัสสังกะวิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาทาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยทาปีนามาภลวาปุริโสสัมมาทิตังวา พาหังปัสสาเลยยาปัสสาทิทังวาพาหังสมิเชยาเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะละหิตา ภควโตปุระโตอปปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาสเตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคา อาคาตัมหะอิมังอธรรมะสัมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอภาสินันตาภิโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกันสุสารทิวาเนตานิคะหเตวาอินทาริยานิรคันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิชเตวาคีลังชเตวาปริคังทักคีลังโอหจามะเมชาเตจารันติตุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเตเนนะเตคมิสันติอปายภูมิงตหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิโคมันเตสิเยพุทธนา เยพุทธนาภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาเย สันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหตุง อติตาปทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเยเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหตุงเสยถาปีเมหังเอตลิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปีเมหังเอตลิหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิขิตายสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิติสิสามิภิกขเวเทวกายานะเทวกายานังนามานิตังตุนาถาสาธุกังมนะสิกาโลถาภาสิสามิติเอวัมภเตติโคเตภิกขุภวันโตปจโสสุงภควายสัทโวจะสีโลกะ มนุกสามิยถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาลสินาลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะตมนะสาสุธาวิปัสสนามนาเวลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมาติยิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกตาเทวชานาถาภิโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุลโหยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกตตะมัตตคุงสาสังอัฏฐ ตัตตลิงเอตตังเอเอเกสาสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนตามัทคุงทิสาสภาปุตาหุงตจะสพังอภิญญายาวขิตวานาจคุมาตโตอมตยิสถาสวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหังขิตายสามีคิลาหิอนุปุปโสสตตสาสาวยคาภุมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตนะโตยะสัจโนปทัมมนาภิกมุมุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมตายคณานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะโตยะสัจโนปทัมมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหสายขันธนาตวันโนติอิทิมันโตจุติมันโตนะโตยะสัสโนมัทมนาภิกมุมินังสมิติวนังอิเจเตโทระสสหสายขันธนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะโตยะสัสโนมัทมนาภิกมุมินังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขันธนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะโตยสัสเสโนมันธรรมนาภิกขมุงพุทธังสมิติงวนังคุมพิโลราชาไคโกเวปุระสานิเวสนังพิญโยนังตตาสหสังยขันธังปยุรุปาสติคุมพิโลราชาไคโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตละโทปัสสสติคันธพานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพระโอนมานา มหาพลาอิทิมันโตทุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกขมุงวนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปะสสติกุมารนังทิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพระพระหวนธรรมนามหาพลาอิทิมันโตทุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกขมุงวนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพระโวนมาอินทมนามหาพลาอิทิมันโตทุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกขมุงวนังสมิติงวนัง อุตตรจัติสังราชากุเวโรตปัสสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพระพระหวนธรรมนามหาพลาอิทิมันโตทุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกขมุงวินังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตละโททักขิเนนาวิรุณหโกปชิเวนาวิรูปโคกุเวโลกุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทลมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอคูวันจันนิกาสถามายาคุเตนถุเวเตนถุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสนโทจากกินนุคันโทนิคันโทจาปะนาโทปามโยจะเทวสุโตจะมะตริเจตเสโนจะคันธโพนาโลราชันนโนสโพอคูปัจจติโคเจวะติมโลสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชพิทวนธรรมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐโคนาภาสานาคาเวสลาสหตัจกากัมพะละสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตลทาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขู เวหายสาเตวะนะมัชฌ ปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปปันโนเขมมากาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปาวหายตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิราสันเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสะวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกลกชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนโมจีสหตตัญจะภลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังราหูพัทธวุปาขมุง สัมมโยธานีพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอโปตเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขบุงวรุณาวารุณาเทวเทวาโสโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณาคายิกาอาคูเทวายยัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนะนัตตวันิโนทิมโตทุติมันโตตโตยัสสิโนวันธรรมนาภิกขมุงวนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอัจมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกาวาโสนางวาสโวเสนโทโตปาคะ ปุรินทโททัสเสเตทัสสะกยาสเพนันตวันิโนอิทิมันโตทุติมันโตนะโตยะสัสเสโนมันทมนาภิกมุพุนังสมิติวนัง อัฏฐคูหัสภูเทวาชละมะขิสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอคูอคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัทธากยาสเพนันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตโนโตยะสัสเสโนมันทมนาภิกมุมุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาคูคูมโนปทุสิกา อัฏฐคูหารโยเทวะ เยจะโลหิตะวาสิโนปะละคามหาปะละคาอคูเทวายาสัสสิโนหเสเตทัสถากยาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตโนโตยะสัสสิโนมันทมนาภิกมุมุนังสมิติวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปามุคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยติสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากยาสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตโนโตยะสัสสิโนมันทมนาภิกมุมุนังสมิติวนัง เคมิยาสุตายามากถกาจายสัสสิโนสัมพิตกา ลามะเสนทาโชตินามาจะอาสวานิมนรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากยาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตโนโตยะสัสสิโนมันทมนาภิกมุมุนังสมิติวนังสเทเตเทวานิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวเยนะคันชงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมาคีลัง โอคะตินะมนาสวังทขิทะเคโมคะตะลังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุภมาปะละมะโตจะปุตตาอธิมะโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพามโลกานังมหาพมาพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยะสสิโสทะเสตถาอิสราอาคูปเจกะวะสวั วัติโนเตสัญจะ มัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเทเทเวสพมะเกมะละเสนาภิกามิปัสสะนาคันนะหะสะ มันมันทิยังเอถะคณหถาพนถาลาเคนาพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิ ปานินา ตาละมาหัจจะ สาลังกตวานาเพลวังยถาปวุสโกเมโคสนะยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโธอาสยังวเสนะตัญจะสพังอภิญญายาวขิตวานาจคุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมะละเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิโภ เตจะสปะมะกลุงส่วนวาพุทธศาสนาวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมาปิอิชยุงสเพวิชิตะสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลามุตตมังปฏิรูปาเทสะวาโสจะปุเพจะกตาปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลามุตตมังพหุสัจจัญจาสิปัญจาวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลามุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารสะสังคโหอนากุลาจักมตาเอตัมมังคลามุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังคโหอนวัชชานิกามานิเอตัมมังคลามุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาตะสันโม อปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลามุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลามุตตมังขันติจะโส วะจัสสตาสัมมนานันจะทันทัสนังกาเลนะธัมมะสากฉาเอตัมมังคลามุตตมังตโปจะพัมมะจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลามุตตมังพุทธสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลามุตตมัง เอตาทิสานิกรวานาสพัทธมะปะราชิตาสมัทธโสนทิงคชันติตันเตสังมังคลามุตตมันติ บทสวดรัตนปริต ยังกิจิวิตังทวาหลังวาสเคสวยะรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเตนะทัมปิพุทเทรัตนังมณิตังเตนะเจนะสวัสดิโหนโตหายังวราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมนะธรรมติกิจิทัมปิธรรมเมรัตนังมณิตังเตนะเจนะสวัสดิโหนโต ยังพุทธเสนโทปริวนาวิจิงธรรมานะธรรมาทิมานันตันกัลยมาหูตมาทินาเตนะสมนวิชติทัมปิธรรมเมรัตนังมณิตังเตนะเจนะสวัสดิโหนโต เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาชตาลิยดานิยุคานิโหติเตทัคเนยาโททัสสะสาวกาเตสุทินานิมหาพลานิทัมปิสังเครตังมังติตังเตนะเจนะสุเทโหนโต เยสุปยุตตามนัสสาทัพเพนานิกามิโนโคตะมะสาสานัมหิเตปติมตาวะไคหะอมตังมุไคหาลุธาพุทธามิติมุทธพุทธมานาอิทัมปิสังเครตนังมณิตังเตนะเจนะสุเทโหนโตขีนังบุรานังนวังนาถิสัมภวังวริตายเกภวัสมิภวัสมิงเตขีลพีชานุหิฉันทาธิปติทีลายถายังปิติโปทัมปิสังเครตนังมณิตังเตนะเจนะสวัสดิโหนโต บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตทั ทันตัสสะโปสัสสะนิจัง สัญญาตะจาริโนเนวะเทวนะคันธโพนะมาโลสหพมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกสาพุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาปัสสตาลหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปะลัมมะปะลายมาอิติกิลายมาปิตากสัมปทาเนนะมาสกเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพัมพะรูปตายมา สัมมโนโนคลูยถาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูคาลหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอาหิตายาสุขายาสังวัตติอัฏฐตุเมเหปัชชะเหยยาถายถาตุมเหอันตนาวาชเนยยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมานวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสทาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะ เลยยาธาติ บทสวดอุปาณิยสูตร อุปาณิยติชีวิตมปะมายุงชลูปานิทัสสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญาณิกะยิลาถาสุขาวาหานิอุปาณิยติชีวิตมปะมายังชลูปานิทัสสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโขโยทากายเยนะสังยโมวาจายาอุทะ อุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหนติยังชีวมาโนปะกะโลติปุญญังธัมโมหเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัญชติธัมมจารีสเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสามโควิสุทธิยา บทสวดอปันนกชาดก อปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายาเมทาวีตังคันเหยยาอปะอปันนกังพหุงเวสารนังยันติปะพะตานิวนานิจะอา ลามลุขะจะเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารนามาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจาพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิธัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะอติกมังอริยัญจะอัตถังขิกังทุคูปะสะมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารนามาคัมมาสัพทุขาปมุจจติบทสวดพระเทกรัตตคาถา อติตังนานวะคเมยะนปะติกเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตัมปะเหนันตังอปันตัญจานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังมิทามนุภลุเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวพเทกะละโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเถิด บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ.
มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทะนะเหตุนาสพเพสตตาสทาโหนตุอเวลาสุขาชีวิโน เขมัมปะทัญจะปะโปนตุเตทัสสะสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีพระคุณ มีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกกันในภูมิสามกันในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยวิธีสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งทั้งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์จากทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ